สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้ว พี่ๆแฟนคลับไม่ต้องซูม มีก้ามีญ่าโชว์น้ำหนักส่วนสูง ตัวเลขชัดๆมาเลย มีก้ามีญ่าวัดส่วนสูงโชว์ตัวเลขพัฒนาการการเจริญเติบโต แม่มาร์กี้ถึงกับบอกว่างวดนี้ต้องมาแล้วกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้และน่าหลงมากๆสำหรับน้องมีก้าและมีญ่า ลูกแฝดของคุณแม่นางเอกคนดังมาร์กี้ ราศรีกับคุณพ่อป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์ที่ตอนนี้อายุสามขวบ พัฒนาการกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องของการสนทนาและการเล่นกิจกรรมต่างๆ เรียกว่าพี่ป้าน้าอาอยู่ใกล้ก็หลงไม่ไหวแล้ว ล่าสุดในรายการ ป๊อกกี้ on the run ซีซั่นสี่ อี พี เจ็ดสิบสาม แม่มาร์กี้และพ่อป๊อกก็พาลูกๆมีก้าและมีญ่าไปหาคุณหมอ เพื่อดูพัฒนาการในด้านต่างๆ และแน่นอนว่ามาพบคุณหมอก็ต้องมีเช็คน้ำหนักส่วนสูงและอื่นๆ ซึ่งสิ่งที่พี่ๆแฟนคลับแอบโฟกัสนั้น เห็นที่จะเป็นตัวเลขน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กแฝดซุปตานั่นเอง และไม่ผิดหวังแต่อย่างใด พ่อป๊อกแม่มาร์กี้จัดให้แบบเน้นๆเลยทีเดียว โดยส่วนสูงของมีก้าอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเก้า เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักอยู่ที่ สิบสามจุดห้าห้า กิโลกรัม ในส่วนของมีญ่าส่วนสูงอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดหก เซนติเมตร และน้ำหนักอยู่ที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ กิโลกรัม เรียกว่างวดนี้ต้องพุ่งไปที่แผงลอตเตอรี่แล้วนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากรายการ ป๊อกกี้ on the run ซีซั่นสี่ อี พี เจ็ดสิบสาม ภาพจาก ไอ จี margie underscore ราศีและที่มาข่าวจากสนุก ดอทคอม และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ